แพลว แพลว ได้ยินพี่ปะเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าสอบตกรอบนี้พี่ไม่รู้ด้วยแล้วนะ เพราะนี่ก็ติวจนไม่รู้ติวให้ยังไงแล้ว
ค่ะ
โอ๊ยรำคาญ
มีอะไรไหมเนี่ย
เพราะฉันจะมาชวนแกไป casting งานนะสิ
casting งานอะไรอ่ะ
อ่านสิจ้าเพื่อนอ่าน กองละครซิทคอมที่แกกับฉันชอบดูเนี่ยเขากำลังเปิดรับเอ็กซ์ต้าอยู่นะค่าจ้างก็ดีด้วยนะเว้ย
อย่างจูนน่ะไปก็เสียเวลาเขาไม่เอาหรอก
ขอบคุณนะคะที่หวังดี แต่ไม่ได้ถามค่ะ
เฮ้ยแกว่าถ้าเราไป cast เราไม่ผ่านอ่ะ
เพื่อนก็ลองไล่อ่านดูสิจ๊ะ เพื่อนเลือกคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย แกมีทั้งงาน MV แล้วก็โฆษณา นี่แกไปหางานเยอะๆมาจากไหนเนี่ย
ความลับ แต่ฉันว่างานพวกนี้เหมาะกับแกดีไปแคสด้วยกันนะ
เอาดิ น่าลองอยู่เหมือนกัน
แต่พี่ไม่ให้แพลวไป
เอ้าทำไมล่ะคะ
มันเปลืองตัวอยากให้ทำอย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่งานฉาบฉวยอะไรแบบนี้
ก็เพื่ออยากทำงานในวงการเนี่ยคะมันไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยอะ แล้วเป็นเอ็กซ์ต้าจะเปลืองตัวได้ไง
นั่นดิ
ก็ซิทคอมที่แพลวจะไป cast อะเน้นแต่ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่อะไม่รู้อะยังไงพี่ก็ไม่ให้แพลวไปจบนะเลิกทำอะไรที่มันไร้สาระสักทีเหอะ
ดักดาน ห่วงแฟนนะสิไม่ว่า
จูน
แกไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะแพลว มองหน้าทำไมคะพูดแทงใจอะดิ ผู้ชายนี่แม่งเห็นแก่ตัวแบบนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่าวะกับอีแค่เกิดมามีกระดอนเดียว เฮ้ยก็คิดว่าตัวเองวิเศษถึงขั้นมาบอกว่าผู้หญิงควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเกินไปปะวะ
แล้วเพศหญิงมีดีอะไรวะ ถึงได้มาเถียงชอดๆเนี่ยต่อให้เรียนสูงสักแค่ไหนนะสุดท้ายก็ทำงานได้ดีสุดก็แค่อาชีพเมียเหรอวะ
คิดว่าตัวเองมีอำนาจมาจากไหนเหรอคะ คิดแบบนี้เนี่ย ใช่นั่นคิดเหรอคะ
แก
แกไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะแพลว ดูแฟนแกพูดออกมาแต่ละคำดิยอมทนมันเข้าไปได้ไงวะ ฉันไม่ทนฟังละ
เอ้า ไปไหนวะ
ดูเพื่อนแพลวดิผู้หญิงอะไรปากโคตรเสียเลย
แพล ขอโทษแทนจูนด้วยละกันค่ะ มันก็พูดไปงั้นแหละ
เออพี่รู้อยู่แล้วนะ แต่จริงๆแล้วแพลวเลิกคบมันไปเหอะผู้หญิงปากแบบนี้ทำตัวเป็นหัวก้าวหน้าแต่ก็แค่กบในกะลา มาติวกันต่อดีกว่า